ครับ สวัสดีครับ แฟนๆที่ติดตามช่อง YouTube PAK Channel ครับ มื้อนี้ก็ เหมือนเดิมครับ เรียน ออนไลน์ หลักสูตรชนพันธ์ครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการเรียนกันเลยนะครับผมสบายๆครับ กินเรียนไปด้วยจิบ ขิงน้ำขิง เรียน วิชากฎหมายครับวันนี้
เรื่องที่สี่นะครับสรุปย่อพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพศ สองห้าสี่แปด เจตนารมณ์ของกฎหมายนะครับเนื่องจากในปัจจุบันนี้มีปัญหาเกี่ยวกับ ความมั่นคงของรัฐมีความร้ายแรงมากยิ่งขึ้น จนอาจจะกระทบต่อเอกราชและบูรณภาพแห่ง อาณาเขตแล้วก็ก่อให้เกิดความ ไม่สงบเรียบร้อยภายในประเทศนะ รวมทั้งทำให้ประชาชนได้รับอันตรายหรือเดือดร้อนจนไม่อาจใช้ชีวิตอย่างเป็นสุข แล้วก็ไม่อาจจะแก้ไขปัญหาด้วยการบริหารราชการในรูปแบบปกติได้ ก็สมควรต้องกำหนดมาตรการในการบริหารราชการสำหรับ สถานการณ์ฉุกเฉินไว้เป็นพิเศษขึ้นนะครับ ในส่วนของการใช้บังคับนะครับใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา ซึ่งประกาศเมื่อวันที่ยี่สิบขออภัยวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม สองห้าสี่แปด แล้วก็ให้ยกเลิก พระราชบัญญัติว่าด้วยการบริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉินพศสองสี่เก้าห้า ส่วนนิยามศัพท์นะครับ สถานการณ์ ฉุกเฉินเนี่ยหมายความว่าสถานการณ์นั้นกระทบหรืออาจกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชน หรือเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐหรืออ ทำให้ ประเทศหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของประเทศอยู่ในภัย ในภาวะคับขัน หรือมีการกระทำผิดเกี่ยวกับ การก่อการร้ายตามประมวลกฎหมายอาญาการรบ
ไอ้นั้นไปไหนอ่ะ ไอ้ที่ครอบหูมันอยู่ไหนเอาขึ้นไปบนบ่
หรือการสงคราม ซึ่งจำเป็นต้องมีมาตรการเร่งด่วนเพื่อรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์การปกครอง ระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ
อร่อย แค่นี้นะครับพี่น้องขออนุญาตเรียนต่อกันครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ